สิ
มีอะไรเหรอท่านพี่
เอาเป็นว่านะ พี่น่ะรู้เรื่องทุกอย่างแล้ว พี่เข้าใจทุกอย่างแล้ว พี่นั่นแหละเข้าใจผิดไปเอง พี่มองเจ้าผิดไปพี่ขอโทษด้วย
ผมเลย
เอาแล้วท่านพี่ตอนที่ข้าบอกท่านพี่ตอนแรกทำไมท่านพี่ไม่เชื่อข้าล่ะ
เอาเป็นว่าข้าขอโทษ
เอาได้ท่านพี่ แล้วท่านพี่มาในวันนี้ท่านพี่ไปไหนเหรอเนี่ย
ข้าก็เหมือนเดินตามหาเจ้านั่นแหละ แต่ข้าเห็นเจ้าอยู่กับเจ้าด้าตรงนู้น ข้าก็ข้าก็เลยเรียกเจ้ามา และที่ข้าตามหาเจ้าเนี่ยข้าจะมาขอโทษ เรื่องนี้แหละ
ข้าก็ขอโทษเหมือนกันที่ข้าพูด ที่ข้าพูดแรงๆกับท่านพี่
พี่นั่นแหละที่พูดแรงกว่า
เออ
พี่น่ะพูดไม่คิด เจ้าน่ะไม่ได้ผิดแต่พี่พูดแล้วตัดพี่ตัดน้อง เอาเป็นว่าพี่ขอโทษด้วย
ข้าก็ขอโทษด้วยเหมือนกันท่านพี่ ข้าขอโทษท่านพี่
ข้าก็ขอโทษเจ้าเช่นกัน
สวัสดีครับผมสวัสดีลุงป้านานะแล้วก็ พี เอฟ ซี ที่น่ารักเนี่ยทุกคนทุกท่านกันไว้ด้วยเลยนะครับพี่ก็สำหรับวันนี้พี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ด้าพาลุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ๆนะ ก็พี่ๆครับสำหรับวันนี้พี่ เป็นวันที่ผ่านวันลอยกระทงมาแล้วพี่ๆ เอฟ ซี วันนี้ผมเนี่ยเดินทางเข้ามายังเมืองลับแลพี่ๆผมอยากดูว่า ที่เมืองลับแลเนี่ยเขาได้ลอยกระทงหรือว่าอะไรไหมแต่ตอนนี้ผมไม่เจอ อ่าเขาเรียกว่าอะไรกระทงแม้แต่อันเดียวเลยนะไม่รู้ว่าเขาได้ลอยอะไรกันหรือเปล่านะครับพี่พี เอฟ ซี อีกอย่างวันนี้ผมก็ครบกำหนดการ อ่ายังไง ตั้งใจว่าจะเข้ามา อ่าเอาโทรศัพท์คืนนะจากอ่าท่านสิทธิ์ด้วยนะพี่ๆเนาะก็ ว่าอยากอยากดูเหมือนกันว่าคลิปเนี่ยเป็นอะไรยังไงนะว่าเขาถ่ายอะไรยังไงเพราะเขาบอกว่าเขาจะถ่ายอวดผมนะพี่ๆโอเคก็ ตอนนี้ผมมาถึงแล้วก็ไม่ให้เป็นงานเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศแล้วก็ไปดูกันว่ามีกระทงอะไรสักอันไหมแล้วเป็นหน้าตาอะไรเป็นยังไงนะก็ก่อนที่เราจะไปพี่ฝากพี่ เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคไปกันเลยดีกว่าไป โอเคตอนนี้ผมอยากรู้ว่าเขาลอยกระทงกันตรงไหนนะสำหรับดีมือกับ อ่าท่านสิทธิ์นะไม่รู้ว่าลอยกันตรงนี้หรือเปล่าพี่ๆหรือว่าข้างล่างหรือว่าข้างล่างนู้นนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่ๆหรือว่าจะเป็นตรงนี้นะถ้าเป็นตรงนี้ผมว่าทำเลดีมากๆเลยนะสำหรับตรงนี้ตรงนี้เพราะน้ำเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้าง ไม่ถึงอะไม่ถึงกับแรงนะกำลังดีเราไหลปุ๊บมันจะไหลตามไปเลยนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ผมคิดว่าสวยมากหรือว่าจะเป็นตรงนี้นะพี่ๆแต่คงไม่ใช่นะถ้าเป็นตรงนี้ก็น่าจะมีให้เราเห็นกันบ้างเลยเนาะ พี่ๆเนาะ เฮ้ย หรือว่าจะเป็นตรงนี้ผมก็คิดว่าน่าจะไม่ใช่ นะ โอ้ ตรงไหนกันนะพี่ๆถ้าผมเดานะผมคิดว่าอาจจะเป็นตรงนี้นะ อาจจะเป็นตรงต้นไม้สองต้นนี้นะพี่ๆ อาจจะใช่ก็ได้นะ ว่าไหมพี่ๆ ทำไมฝนก็ไม่ตกทำไมน้ำมันยังขุ่นอยู่เลย โอ้ย ฝนก็ไม่ตกนะทำไมน้ำมันยังขุ่นอยู่เลยวะ เฮ้ย ไปท่านสิทธิ์ เป็นไงบ้าง โอ้ท่านสิทธิ์มานี่ได้ไงเนี่ย ผมก็รอ คิดว่าท่านสิทธิ์จะมาจากฝั่ง
ข้ามาแล้ว
เป็นไงบ้าง
ข้าเอาโทรศัพท์เจ้ามาคืนอ่ะ ข้าลอยกระทงกันที่มือเสร็จแล้ว
อ๋อ
นี่เจ้าดา
โอเค เดี๋ยวผมค่อยกลับไปเปิดดูคลิปนะเป็นไงบ้างลอยกระทงกันตรงไหนท่านสิทธิ์
ตรงนู้นเจ้าดา
ตรงไหนเหรอ
ตรงข้างล่างอ่ะตรงแถวๆต้นไม้นู้นน่ะ
ต้นไม้ไหนต้นต้นต้นไหนต้นนี้เหรอ
ใช่
ต้นไหน
ใช่ตรงนู้นตรงนู้น
นู่นเลยเหรอนู่นอ่ะนะ
ใช่ใช่
อ๋อ เป็นไรอ่ะทำไมไม่ลอยกันตรงนี้เนี่ยที่ดีๆเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ข้าว่าจะกลัวติดต้นไม้ตรงนู้นน่ะ ข้าก็เลยไปลอยตรงนั้นหน่อยหนึ่ง
แล้วก็ทอยเอ้ย ก็ทอยซะงั้นแล้วก็ธงของท่านสิทธิ์เนี่ยทำสวยกันไหมเนี่ย
สวยเจ้าดา
ใส่ใส่ดอกไม้อะไรกันบ้างเนี่ย
ดอก ข้าก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันแต่ที่รู้น่าจะสวย แล้วมีดอกกุหลาบด้วยข้าลืม
ดอกกุหลาบด้วย
ใช่
โอ้โหดอกแห่งความรักนะไม่ธรรมดานะหวานแหววกันเลยนะสำหรับคู่นี้นะพี่ๆโอ้โห สุดยอดเลยอ่ะเดี๋ยวต้องกลับไปเปิดดูคลิปแล้วแหละ ต้องกลับไปเปิดดูคลิปแล้วแหละว่าจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะพี่ๆนะโอ้หวานสวีทกันเลยไหมเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
ไม่หรอกเจ้าดา
โอ้โหเสียดายไม่ได้มาด้วยเนี่ยอยากมานะ ผมก็เที่ยวงานฝั่งบ้านอยู่
อ๋ออย่างนั้นน่ะเหรอ
<coughs> โอ้ย กินข้าวกินปลายังเนี่ย
กินแล้วเจ้าดา แล้วเจ้าล่ะกินแล้ว
ผมก็กินแล้วก่อนมา
อ๋อ
แล้วแล้วทำไมท่านสิทธิ์เนี่ยถึงรู้เลยว่าผมมาวันนี้จริงๆท่านสิทธิ์ไม่ต้องรีบเอาคืนโทรศัพท์ผมก็ได้นะ
ข้ารู้ว่าเจ้าจะมาที่เนี่ย ข้าก็เลย ลงมาหาเจ้า
โอ้ท่านสิทธิ์คำพูดเป็นคำพูดนะนัดไว้วันนี้นะแล้วก็แกก็ เออแกก็มาคืนผมวันนี้เลยนะอยากดูแล้วอ่ะอยากดูแล้วอ่ะจะหวานจะหวานกันมากน้อยขนาดไหนอ่ะ
อ๋อไม่เท่าไรหรอกเจ้าดา
เออใครเป็นคนทำกระทง
ข้าก็ดีมึงนั่นแหละเจ้าดา
สรุปใครเอาดีกว่าอย่าอย่าอย่าโกหกกันเลยพูดตรงๆเลย
ดีมึง
ดีมืดแล้วท่านได้ช่วยดีมืดวะเนี่ย
ข้าก็นิดหน่อยอ่ะเจ้าดา
นิดหน่อยด้วย
ใช่ แล้วเจ้าจะไปไหนหรอเนี่ย
อืม ก็ผมก็อย่างที่บอกกันนะว่าผมก็เข้ามาหาท่านสิทธิ์ด้วยอยากมาดูคลิปว่าอ่าท่านสิทธิ์กับดีมืดอ่าทำคลิปเอ่อ
อ๋อ
ถ่ายคลิปอะไรกัน
อ๋อ
อืมเดี๋ยวผมจะไปตัดแล้วก็ลง YouTube ได้ไหม
ก็ได้นะ ได้ได้โอเคโอเคยัง แล้วจะลง YouTube ใช่ไหม
อืม ได้ก็ไอที่ผมให้ท่านสิทธิ์ดูอ่ะอันนั้นอ่ะ
อ๋อ แล้วแต่เจ้าเลยเจ้าดา ใครเรียกก็เจ้าดา
เฮ้ยใครวะ ใครอะ เฮ้ย ใครอะพี่พี่ โอ้ท่านศร
ท่านพี่ของข้าเหรอ
ใช่ ไปเราไปหาเขากันดีกว่าไป
แล้วเขาแล้วเขาจะกล้าเห็นหน้าข้าไหมข้าไหมเนี่ย
โอ้ท่านสบายใจได้ตอนนี้ ท่านศรเนี่ยแกรู้ความจริงหมดทุกอย่างแล้ว
อ๋อใช่ข้าลืม
ไม่ชี้ผมไปคีนดิก่อนที่เราจะไปหาท่านศรกันตรงไหนนะ
ตรงนี้
เรากระทงไหนไหนไปใกล้หน่อยดิ
ตรงนี้ ที่ข้าเราจะดิ้นมือตรงนี้แหละ นี่ ตรงนี้ใช่ปะ
ไหน
ตรงนี้ที่ข้าเราจะดิ้นมือ วัน ผ่านมาหลายวันอยู่เนี่ย
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ตรงนี้แหละ
อ๋อ ก็ดีเหมือนกันนะทำเลถือว่าทำเลใช้ได้
อืม
เดี๋ยวเราเข้าไปหาท่านศรกันดีกว่านู้นเขานั่งรออยู่นู้น ผมมาต้องนานผมไม่เจอท่านศรนะอยู่ๆท่านศรเจอผมได้ไงก็ไม่รู้แล้วอยู่ไกลกันมากเลยนะพี่
แล้วท่านศรมาได้ไงเนี่ยเจ้าดา
ไอ้นะ
ท่านศรมาได้ไงเนี่ยท่านพี่ของข้า
เขาจะรู้หรอพวกท่านไม่ได้เจอกันเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เจ้าดานี่ เจ้าดาดอกไม้นี้ที่ข้าให้ที่มือทำลอยกระทงด้วย
ดอกไม้สีเหลืองเนี่ยนะ
ใช่
อ๋อ
มีอะไรเหรอท่านพี่
ท่านศรหน้าตึงมาเลยอะ
ท่านพี่ข้าจะทำอะไรข้าไหมเนี่ย
ไม่หรอก
ข้ากลัวมันแล้ว ท่านพี่มีอะไรเหรอ
อันนี้
เจ้าไปไหนกันเหรอ
ผมเข้ามาหา ท่านสิทธิ์ครับ
สิ
มีอะไรเหรอท่านพี่
เอาเป็นว่านะ พี่น่ะรู้เรื่องทุกอย่างแล้ว พี่เข้าใจทุกอย่างแล้ว พี่นั่นแหละเข้าใจผิดไปเอง พี่มองเจ้าผิดไปพี่ขอโทษด้วย
ผมได้
เอาแล้วท่านพี่ตอนที่ข้าบอกท่านพี่ตอนแรกทำไมท่านพี่ไม่เชื่อข้าล่ะ
เอาเป็นว่าข้าขอโทษ
เอาได้ท่านพี่ แล้วท่านพี่มาในวันนี้ท่านพี่ไปไหนเหรอเนี่ย
ข้าก็มาเดินตามหาเจ้านั่นแหละ แต่ข้าเห็นเจ้าอยู่กับเจ้าด้าตรงนู้น ข้าก็ข้าก็เลยเรียกเจ้ามา และที่ข้าตามหาเจ้าเนี่ยข้าจะมาขอโทษ เรื่องนี้แหละ
ข้าก็ขอโทษเหมือนกันที่ข้าพูด ที่ข้าพูดแรงๆกับท่านพี่
พี่นั่นแหละที่พูดแรงกว่า
เออ
พี่น่ะพูดไม่คิด เจ้าน่ะไม่ได้ผิดแต่พี่พูดแล้วตัดพี่ตัดน้อง เอาเป็นว่าพี่ขอโทษด้วย
ข้าก็ขอโทษด้วยเหมือนกันท่านพี่ ข้าขอโทษท่านพี่
เขาขอโทษเจ้าเช่นกัน แล้วเจ้าจะไปไหนกันเหรอ
ข้าไม่ได้ไปไหนหรอก ข้าก็อยู่กับเจ้าด้านนี่แหละ
ใช่ เมื่อวาน เมื่อวาน เมื่อวานวันลอยกระทงไงผมให้โทรศัพท์กับท่านสิทธิ์เขาบอกเขาจะถ่ายคลิปกันที่มือ
อ๋อข้าเจอ
เจออะไรเหรอท่าน
ข้าก็เจอมันลอยกระทงกับดีมือนี่แหละ
อ๋อแล้วท่านได้ลอยกระทงกับใครไหมท่าน หรือว่าท่านลอยคนเดียวหรือว่ายังไงเหรอท่าน
เจ้าคิดว่าข้ามีคู่เป็นเขาเหรอ
อ๋อแสดงว่า ท่านน่าจะลอยคนเดียว
แล้วเจ้าน่ะมีคู่ไหม
เฮ้ยยังก็ยังไม่มีนะท่านผมก็ลอยคนเดียวเหมือนกัน
เจ้ากับข้าก็ไม่ต่างกันหรอกเจ้าดา
พอดี อ่าพอดีผมก็ไปกับหลานไงไปลอยกับหลาน
แต่ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเห็นน้องข้ามีความสุขข้าก็พอใจแล้ว แต่บางทีข้าก็แอบอิจฉานะ เมื่อไหร่ข้าจะมีเหมือนน้องข้าบ้างก็ไม่รู้
จริงๆแล้วอ่ะเออ จริงๆแล้วสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะผมเนี่ยได้เปิดวิดีโอให้ ท่านศรเนี่ยเขาดูหมดแล้วนะกับ พฤติกรรมหรือว่าวีรกรรมเกี่ยวกับไอ้แสงเนี่ยตั้งแต่การทำสนุกเสน่ห์ใส่ที่มือเนี่ยครับผมเนี่ยเปิดให้ท่านศรแกดูหมดแล้วนะท่านสิทธิ์
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เอาเป็นว่าข้าขอโทษจริงๆข้ารู้สึกผิดมาก
ไม่เป็นไรหรอกท่านพี่ เจ้าก็อาจจะคิดมากไปหน่อย แล้วจะอาจแล้วจะอาจพักผ่อนไม่เพียงพอ ท่านพี่ก็อาจจะ
งั้นก็ขอบใจเจ้ามาก
มึน
แล้วเจ้าได้กินอะไรมายัง
ๆข้าก็กินมาแล้วนะ ที่มึงทำกับข้าวให้ข้ากินอ่ะ
โหน่าอิจฉาจังเลยนะมีคนทำกับข้าวให้กินด้วยพี่ นะท่านศรเนาะ
น้องข้าก็ร้ายไม่เบาเลย
<laughs> แล้วเมื่อวานเนี่ย คนลับแลเนี่ยเขาลอยกระทงกันเยอะไหมท่าน
เยอะเจ้าด้า
แปลกนะคนลอยกระทงกันเพียบเลยทำไมผมไม่เห็นมีกระทงก็ติดอะไรสักที่เลยอ่ะ
มันลอยกันอีกที่หนึ่งเจ้าด้า เขาไม่ได้ลอยที่นี่
เอาแล้วทำไมท่านสิทธิ์เขามาลอยที่นี่เหรอ
ก็ใครอยากอยู่กับที่มึงอ่ะ
อ๋ออยากอยู่กันสองต่อสอง
ใช่
ก็เลยมาลอยที่นี่
ใช่
อ๋อคนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้ลอย เส้นน้ำเส้นนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อยังมีน้ำเส้นอื่นอีกเหรอ
น้ำในป่าน่ะเจ้าด้า
ใช่ เป็นป่าลึก
คือเข้าไปข้างในนู้นใช่ไหมยังมีเส้นอีกเส้นหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ป่าลึกเลยแหละ
อืม ว่างๆผมเข้าไปดูได้ไหมท่าน
ได้เดี๋ยวละ
ท่านพาผมเข้าไปดูหน่อยนะ
ได้
แล้วที่นู่นเขาลอยกระทงเสร็จเขาเก็บทำความสะอาดไหมหรือว่าปล่อยไว้เลยทำเลย
ทำแน่นอนเลยเจ้าด้า
ทำแน่นอนคือ
ใช่
คือว่าลอยกระทงเสร็จแล้วก็เขาก็เก็บใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ทงแล้วก็อีกสักพักก็เก็บน่ะพอรุ่งเช้าเขาจะเก็บ
อ๋อรุ่งเช้าเก็บ
ใช่
อ๋อ
มันจะได้เป็น พิซซ่าสะอาดให้กับคนเมืองลับแลหน่อย
แล้วทำไมท่านสิทธิ์ไม่ได้ถ่ายไว้ไว้ให้ผมดูบ้างไหมว่าคนลับแลเขาลอยกระทงกันยังไง
เขาไม่ได้ถ่ายอ่ะ
จะถ่ายได้ไงล่ะไปกันสองคน
แสดงว่า มีงงมีงานอะไรไหมเนี่ยเที่ยวกันสบายใจโอ้ สบายใจดิ
พิชาเลย น้องข้านี่ร้ายจริง
อืม ใช่ไหมท่านสิทธิ์
ก็นิดหน่อยอ่ะจุดา
แสดงว่าอีกไม่นานเนี่ย ท่านศรเนี่ยอาจจะได้อุ้มหลานนะผมว่านะ
ๆข้ารอดูอยู่นะ
<laughs> อันนี้พี่น้องสองคนเนี่ยก็คืนดีกันแล้วนะพี่เนาะอ๋อ ดีดีใจกับพวกท่านด้วยนะที่ไม่ต้องตัดพี่ตัดน้องกันแล้วแล้วก็ปรับความเข้าใจกันน่ะ จริงๆผมอยากให้ไม่อยากให้ ไม่อยากให้ตัดพี่ตัดน้องกันอยากให้ปรับความเข้าใจกันตั้งนานแล้ว ตอนนี้เนี่ย เราเราทุกคนก็ตั้งตาสว่างกันแล้วนะว่าไอ้แสงเนี่ยมันเป็นคนที่ไม่ดีมันที่ว่าท่านสิทธิ์มันเจอผมครั้งแรกไงจำได้ปะ มันจะเล่นผมเลยอะผมว่าทำไมไม่ถูกขี้หน้าขี้ตาผมวะ ที่ไหนได้มันเป็นลูกน้องของไอ้มัจจุราชขาวนี่เอง เนอะ โอ้สุดยอดเลยนะ ท่านท่านอ่ะอย่างนี้ว่าผมไม่เรียกว่าท่านแสงนะผมเรียกไอ้แสงแล้วกันนะไอ้แสงเนี่ยเป็นเพื่อนกับพวกท่านสิทธิ์กับท่านศรเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยไหม
ใช่ใช่
แล้วทำไมโตขึ้นมามันถึงไปเป็นลูกน้องของคนนั้นล่ะ ท่านศร
ข้า ข้าไม่รู้
ท่านสิทธิ์
เพราะว่ามันน่าจะเดินไปในทางที่ผิดนะ
หรือไม่มันอาจจะโดนเวทมนต์ของไอ้มัจจุราชเขา
อืม แปลกเนอะ
ใช่
เออพอดีเลย ไอ ผมเนี่ยวันนั้นนะผมมา ผมอยากจะถามเออลืมถามไปเลย วันนี้นะวันนั้นนะผมมาเนี่ยผมถามเลยนะผมเห็นแม่เดือนเนี่ย เขาเนี่ยโดนไอ้แสงเนี่ยทำร้ายอยู่ตรงนู้นอ่ะแต่ว่า คือเขาก็หน้าตาสะสวยนะท่านสิทธิ์ท่านสิทธิ์รู้จักแม่เดือนไหม
ข้ารู้จัก
แล้วท่านศรนะรู้จักแม่เดือนไหม
ไม่รู้จัก
ผมว่าท่านสิทธิ์คงต้องพา ท่านศรเนี่ยไปดูแม่เดือนสักหน่อยแล้วผมคิดว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกับแม่หญิงแก้วคำเลยนะผมเพิ่งรู้เนี่ย
ใช่จะ สอน
เขามีคู่ครองยังอ่ะ
ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ถามท่านสิทธิ์ท่านสิทธิ์เขามีคู่ครองอย่างแม่เดือนน่ะ
น่าจะยังล่ะ
ผมว่า
งั้นพาข้าไปหาด่วนเลย
<laughs> ผมว่านะอายุน่าจะไล่เลี่ยกับท่านสิทธิ์เลยนะแม่เดือนอ่ะใช่ไหมท่านสเอ้ยเอ้ยท่านศร
ใช่
เอ้ยท่านสิทธิ์ท่านศรโอ้ยชื่อผิดไปหมดละ
ใช่เจ้าละ
ผมว่าอายุน่าจะเท่าๆไล่เลี่ยกันเลยนะ โอเคก็สวยนะแต่ ไม่รู้ว่าเขามีคู่ครองหรือยัง หรือว่าท่านสิทธิ์เขาไม่อยากจะบอกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ย
ในข้าสักคนก็ดีนะ
ข้า ข้า ให้ นางมาคุยกับท่านพี่ก็ได้
ได้
จะอาจนางอาจจะสนใจท่านพี่ไง
ผมเนี่ยไม่เคยเจอแม่เดือนเลยนะ จนกว่าวันนั้นที่ผมได้ช่วยชีวิตเขาเนี่ยไม่งั้นเนี่ยเขาโดนไอ้มัจจุราชดำเนี่ยเอ้ยมัจจุราเอ้ยเฮ้ยไม่งั้นวันนั้นโดนไอ้แสงเนี่ยลากไปในน้ำเลยนะดูทรงเนี่ยมันอาจจะมันจะทำทุกวิธีทางนะให้ผู้หญิงที่เมืองลับแลเนี่ยเป็นเมียมันทุกคนเลยอ่ะ อันอยู่ทางนู้นอ่ะก็ดูแลกันดีๆนะ
ได้เลยเจ้าดา
แต่เรื่องเหล็กไหลเนี่ย ไอ ตอนนี้เนี่ย มี ที่ไอแสงเนี่ย มันเอาไปเนี่ย ที่ท่านสิทธิ์พอจะมีให้มืดอีกไหม
ข้าน่าจะไม่มีแล้ว ต้องแบกตามเอามาอย่างเดียว
มี พี เอฟ ซี ผมหลายคนมากเลยเขาอยากจะได้เหมือนกันนะสำหรับเหล็กไหลเนี่ย
แต่ข้าไม่มีแล้วจริงๆอ่ะ
อืม ไม่เป็นไรเนาะ
ของหายากนะเหล็กไหลเนี่ยไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆนะ
อยู่ในไหนเหรอท่าน
ถ้ำน่ะ
อยู่ในถ้ำเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหเหล็กไหลนี่อยู่ในถ้ำเลยเนาะ
ต้องทำพิธีอีกนะ
ตอนนี้มันน่าจะหมดไปแล้วที่ข้าไปเอามาได้ ข้าก็ให้ท่านมืด แต่ไอ้ ไอ้แสนน่าจะมาไอ้แสนมันก็เอาไปด้วย
อืม
ข้าจะไปเอาคืนก็ยากเลย นั้น เรากลับกันดีกว่าท่านพี่ ไปท่านพี่เรากลับกันดีกว่า
ได้ งั้นเจ้าได้เจ้าก็กลับไปได้เลยนะ
ครับ
เดินทางปลอดภัยแล้วกัน
เดินทางปลอดภัยไว้เจอกันใหม่นะท่าน
ได้
ท่านสิอย่าลืมพาท่านศรไปหาไปดูแม่เดือนด้วยนะ
ได้เลยเจ้าด้า
โอ้เข้าทางเลยอะ่ะ เดินไปส่งสักหน่อย
เดี๋ยว เย็นนี้เดี๋ยวข้าให้ปิ้งทำกับเขาให้เจ้ากินก็ได้จริงๆ พี่กินอะไรมายัง
ก็โอเคนะครับพี่ๆนะก็ทั้งสองก็ เขาเรียกว่าอะไรก็จบลง แล้วนะพี่ๆสำหรับการตัดพี่ตัดน้องนะพี่ๆซึ่งเป็นสิ่งที่มันไม่ดีนะมากๆเลยนะเพราะทั้งสองคนเนี่ยก็ได้คืนดีกันละและอีกอย่างเนี่ยดิมือเนี่ย และอีกอย่างเนี่ยคลิปเนี่ยผมก็ต้องไปดูด้วยเดี๋ยวผมจะตัดแล้วก็ให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูกันเนาะ โอเคทั้งสองคืนดีกันแล้วก็ผมก็สบายใจเนาะพี่ๆเนาะ ไว้อ๋อพบกันใหม่นะพี่ๆคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้น้องด้าก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะพี่ๆนะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ